สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ yasothara พาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำเนรัญชรา
Niranjana.
เนรัญชรานะคะ
นิรัญชรา
แล้วก็ข้ามฝั่งระหว่างกลางนะคะ เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะคยานะคะ พุทธคยาเนาะแล้วก็ แม่น้ำเนรัญชราเราจะมาเจอวิถีชุมชนของชาวอินเดียในการเดินทางระหว่างกลางแม่น้ำเนรัญชรา แม่น้ำเนรัญชรานี้มีปฐมเหตุการลอยถาดทองคำของพระพุทธเจ้าในการทรงอาทายพยากรณ์นะคะ ตามความเชื่อนะคะของทางพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ แม่น้ำเนรัญชราเนี่ยเป็นที่สถิตของพญานาคมีนามว่ากาลนาคราชนะคะ ที่อยู่ใต้พื้นพิภพแห่งนี้นะคะ ที่รับรู้การอธิษฐานจิตของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวเราจะต้องมีทริปหนึ่งในการที่เราจะ
เออ
มากลางแม่น้ำเนรัญชรา
เอาแน่
เขาจะถ่าย location ทั้งหมดนะคะ เราจะมีทริปหนึ่งในการที่เราจะลงมาที่แม่น้ำเนรัญชราเพื่อทำการอธิษฐาน แล้วก็ขอพรต่อพญานาคนะคะ ว่ากาลนาคราชอาจจะประทานทรัพย์สมบัติให้พวกเราเยอะๆเนาะรวยๆรวยๆเนาะเดี๋ยวเราจะมาที่กลางแม่น้ำเนรัญชรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีถาด
ลงไปเลยเหรอ
ไม่เราลงไปได้
เดี๋ยวเรากระโดดเลยเหรอคะ
เราลงไปได้นะคะ เราลงไปได้นะคะ
กระโดดเลยนะคะเน
ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือแม่น้ำเนรัญชรานั่นเองค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ